อ่ะจูโน่จูโน่นี่
เนี่ยกินเนี่ย
มามา
จูโน่มานี่จูโน่มานี่
กำลังหาเหลี่ยม เยอะกำลังหาเหลี่ยมเขาเยอะ
พอแล้วพอแล้วแบ่งคนอื่นบ้าง
เจียเจียดูน้อง
กระต่ายอ่ะ
ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูปให้หน่อย
ให้กระต่ายให้กระต่ายให้กระต่าย
ถ่ายรูปให้หน่อย อ่ะ ป้าขอขอมือถือหน่อย อาเจียถือ
กระต่ายมานี่ลูก อันนี้อันนี้อันนี้
เอาเธอเธอถือ เอาป้าทำไมมันไม่มีแสงแล้วล่ะ
กระต่ายมานี่แล้ว
เอาถ่ายรูปให้หน่อย
กำลังหาอยู่
กระต่าย
นี่ไง
จะให้กระต่ายดิ อ่ะลูกอ่ะ เย่ จูโน่จูโน่ให้แล้วจูโน่
จูโน่ให้อาหารแพะแล้วลูกนี่แพะแพะตัวเล็กๆนี่แล้ว ลูกครับเนี่ยแพะตัวเล็กๆนี่ จูโน่ให้อาหารมาสักทีสิลูก
หนูไม่หยุดสักทีเลยไม่รู้จะถ่ายรูปยังไง
ก็ถ่ายเลยถ่ายภาพรวม ก็เดินเดินอ้อมไปถ่ายน้อง ได้ชัดๆ พี่จ้าอะ พี่จ้ามานี่ จ้าครับมา
โอ้ จูโน่จูโน่
พี่จ้าถ่ายวิดีโอเลย
โอ้กินตัวเดียวเลยไม่เลย เดี๋ยว
มาพี่จ้ามา
เข้าไหม
จ้า เอามา
ไม่ทันได้รู้หรอก
ถ่ายถ่ายถ่ายดูสิถ่าย เอาจะขึ้นไปทำไมงัดขึ้นไปทำไมไม่เห็นเลยไม่เห็นเลย เอาอย่ายกอย่าเอาลงสิ มามาเดี๋ยวคุณแม่ดูให้มาพี่จ้ามา
ไม่ ไม่อยู่
พี่จ้าทำไม่เป็นจ้า
จูโน่นี่ มันต้องเป็นวิดีโอไอ้จูโน่นะ
เขาจับหน่อยเขาจับหน่อยกระต่ายหน่อย โอ้ยโอ้ยลูก
อันนั้นแพะพระป้าไม่ใช่กระต่ายแพะแพะ
แก
แพะแคระ นี่เนี่ยแม่แพะอยู่ข้างหลัง
อะไรนะลูกโอ้ย
จูโน่แม่แม่อยู่ข้างหลังนี่แม่แพะนี่
ไป
ลูกยังไม่ให้เลยลูกยังไม่ให้แพะเลยลูก
โอ้
อ่ะให้ให้สักตัวสิลูก จูโน่ครับแพะอยู่นี่ลูก
ให้แล้ว
จูโน่ครับ
ให้แล้วก็วิ่ง
ยังไม่หมดเลยครับลูก
อยู่เนาะให้หน่อยแล้วลูกนี่นี่ให้มันกินนี่แล้ว นี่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 ให้กระต่ายให้กระต่ายด้วยเนี่ย อ่ะนี่นี่ให้ให้
ให้ให้
แย่ใส่ปากมันเลย
แม่
แย่ใส่ปากมันสิครับ
เอาใส่ปากมันลูกป้อนเร็วป้อนเร็ว
วิ่งหนีอยู่ได้ หมดแล้วมันหมดแล้วมันหมดแล้ว กินไปหมดแล้วล่ะ
อ่ะลูกมาป้อนแล้วมาป้อนแล้ว
ป้อนไหนลูก ป้อนแล้วป้อนแล้ว ป้อน
แพะอ่าป้อนป้อน
ตะแคง ตะแคงขึ้นอย่างนี้ลูกยกขึ้น
ยกขึ้นยกขึ้นลูก
หมดแล้วนะ
ยกขึ้น
หมดแล้วหมดแล้วให้กระต่ายบ้างแค่กินหมดเลย
หมดแล้ว
อ่ากินไหมลูก
เฮ้
ไม่ชอบเหรอ ไม่ชอบเหรอ แพะแพะกินนม แต่กระต่ายไม่กินกระต่ายกินแครอท
เอ้าก็ถูกแล้วไงคะเอานมมาให้แพะไม่ได้เอานมมาให้กระต่าย
ใช่ไหม เออกระต่ายไม่กินจริง
เอ้า
มันไม่ได้ตามหนูแล้ว
ไม่ตามหรอก
ไม่ตามหรอก
หมดแล้ว
ไอ้คนมันอยู่ข้างล่าง ไปแล้วลูก จริงๆไม่ให้ลูกจูโน่ก็ได้ ตาม
ถ่ายรูปถ่ายรูปลูกกับไอ้นั่นน่ะ ถ่ายถ่ายภาพนิ่งน้อง
ฮะ
<laughs> จูโน่จูโน่มีความสุขมาก นี่นี่ป้าป้ากระต่ายจูโน่ครับจูโน่มาดูกระต่ายตรงนี้เลย
เจน่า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 
จูโน่ครับมีกระต่ายตรงนี้
เจน่าเจน่า
นั่ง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 จูโน่นั่ง จูโน่ แล้วมานั่งกับกระต่ายตัวนี้เลย จูโน่ครับมานี่ ดูดูจูโน่ทำ จูโน่ครับมานี่ลูก จูโน่ครับ จูโน่ครับมาหาป๊าเร็วมาหาป๊าเร็ว
ป้อนนะ แล้วพูดกับป้าคนละอันลูก
จูโน่ครับ ลูกครับ
นี่นี่ตัวอะไรครับ
แพะค่ะแพะแพะ
แค่เหรอ
อันนี้ค่ะ นี่ค่ะ เข้าบ้านแล้วค่ะ
นี่ก็ถ่ายอยู่นี่ถ่ายอยู่
พอแล้วค่ะ
เข้าไปทำไมออกมาเร็ว ออกมาออกมาไม่ใช่ที่ไม่ใช่ที่คนเข้า กระต่ายเข้าลูก เหม็น โอ้ย เหม็นเหม็นเหม็น
แม่แม่ เฮ้ย อุ้ยร้องได้ยินร้องปะ
ไป
ร้องเหมือนก็สุกเลย
ไป ไปไปที่นอกไป ออกแล้ว ออกนะ